ครับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาดูในส่วนของลมยางนะครับ มีความสำคัญมากเช่นกันครับผมมีวิธีการสังเกตยังไงไปดูครับ ความดันลมยางนะครับ เราเติมเท่าไหร่นะครับ เราต้องดูอ้างอิงจากหมายเลขนะครับ ตัวขนาดยางนั่นเองนะครับ ว่าขนาดยางของเรานะครับ มีตัวเลขกำหนดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ควรเติมลมยางเท่าไหร่ เราสามารถสังเกตได้จากคู่มือนะครับ ที่ให้มาหรือคู่มือประจำตัวรถนั่นเองนะครับ ก็จะมีบอกไว้ว่าขนาดยางเท่าไหร่ ควรเติมลมยางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับดูได้จากประตูคนขับนะก็จะมีแผ่นเพจบอกอยู่นะครับ แล้วก็ไปดูได้ว่าขนาดยางของเราเท่าไหร่ ควรเติมลมยางให้ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ลมยางนะครับมีส่วนในส่วนของการกินน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ถ้าลมยางนะครับมากเกินไปหรือ อ่อนเกินไปก็จะทำให้ส่วนของหน้ายางนะครับสึกหรอไม่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าลมยางอ่อนเกินไปนะครับ ภาระของน้ำหนักรถทั้งหมดนะครับ ก็จะไปตกอยู่ที่น็อตล้อนะครับ ลมยางอ่อนน็อตล้อก็จะทำงานหนัก แล้วก็ถ้าน็อตล้อทำงานหนักเมื่อไหร่ครับ มันจะทำให้ล้อนะครับน็อตขาดล้อหลุดนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลมยางมีความสำคัญมากนะครับ เราไปดูว่านะครับรถของเรานะครับ ขนาดยางเท่าไหร่ และควรเติมลมยางเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ